สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับวันนี้เอกสรวิศทำเลทอง Channel นะครับซื้อขายบ้านและที่ดินราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงครับผมวันนี้มานำเสนอบ้านพร้อมที่นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับเป็นที่โฉนดครุฑแดงนะครับผมตัวนี้ก็เรียกว่าที่ตั้งก็อยู่ตำบลรางบัวนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับผม ตัวบ้านก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบตารางเมตรได้ครับผมหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งครัวหนึ่งโถงครับแล้วก็ตรงนี้ก็ ห่างจากถนนสามสองศูนย์แปดเข้ามาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงประกอบกันนะครับ ครับผมก็เป็นที่โฉนดครุฑแดงนะสี่จอนะครับหนึ่งไร่พร้อมบ้านก็ราคาขายเหมายกแปลงนะครับก็อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับตัวนี้ก็พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแนวเขตก็อยู่แนวนี้เลยนะครับผมนะครับแนวเสาไฟเลย ตรงนี้ก็จะมีน้ำประปานะครับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ผ่านเข้ามานะครับนี่ครับอยู่แนวนี้แล้วก็ได้ถนนลาดยางเลยครับผมตรงนี้ก็ห่างจากทางหลวง ชนบทสามสองศูนย์แปดเข้ามา หนึ่งจุดห้า กิโลตอนนี้เส้นสามสองศูนย์แปดขยายเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับมุ่งหน้าไปสู่อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็นะครับแนวเขตก็อยู่ประมาณแนวเขตทางนะครับยิงไปสู่ท้ายที่เดี๋ยวผมจะพาไปชมหลักหมุดครับผมเดี๋ยวไปชมในตัวบ้านกัน ครับตรงนี้ก็ที่ดินถมไว้เสมอถนนแล้วนะครับเรียกว่าถมเต็มพื้นที่เลย แล้วก็ทางด้าน ทิศตะวันตกจะได้เป็นรั้วลวดหนามนะครับ ล้อมมาแล้วหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านเยอะครับผม ก็เดินทางสะดวกสบายครับผม ไม่ไกลจากตลาดชัฎป่าหวายก็ห่างจากตลาดชัฎป่าหวายอยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลครับผมห่างจากตัวอำเภอจอมบึงก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลเช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เต็งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกิโลครับผม นะครับ ตัวบ้านก็เป็นบ้าน เรียกว่าบ้านปูนนะครับทรงโมเดิร์นนะครับผม ก็ทำไว้แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ แนวบ้านก็จะสูงกว่า แนวถนนหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นที่ โรงจอดรถนะครับจะ เอาไว้ให้ครับสองห้องนะครับส่วนที่เหลือก็ทางเจ้าของต้องรื้อไปเพราะว่าไปทำที่จอดรถใหม่นะครับก็จะได้ตัวบ้านแล้วก็ ที่จอดรถสองห้องครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปชม ในตัวบ้านก่อน บ้านก็ทาไว้สีฟ้าสดใสเลยนะครับตรงนี้ก็ ว่าร่มรื่นร่มเย็นนะครับเป็นประตูบานคู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกัน นะครับ เปิดไฟกัน ครับผมอันนี้ก็จะเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับสองห้องนะครับแล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกจะเป็นห้องนอนนะครับหนึ่งห้อง ก็มีไฟดาวไลท์นะครับ นะครับในห้องนอนก็จะเป็นขนาด สี่เมตรคูณสามเมตรนะครับแล้วก็ทางด้านหลังก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับ ห้องน้ำก็เป็นขนาดประมาณเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ครัวด้านหลังเปิดประตูออกไปด้านหลังได้นะครับ นะครับเราก็ออกมาด้านหลังกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมด้านหลังเลย ด้านหลังก็แนวนี้นะครับก็แนวเขตก็จะไปอยู่ประมาณแนวนั้นเลยครับแนวต้นยูคาลิปตัสนะครับ ผมพาไปชมทางด้าน ด้านหลังครับผมแนวเขตกัน ตอนนี้ก็ข้างๆบ้านก็มีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ก็ ถมไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ นะครับแนวนี้เลย ครับแนวเขตจะอยู่แนวนี้นะครับ ครับก็จะมีหลักหมุดอยู่นะครับ ส่วนทางนี้เลยครับผม แล้วหลักเขตหลักหมุดอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็ยิงยาวมา ผมพามาทางนี้ครับ อ่า ตามมาครับ ตรงนี้ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับ อ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ก็เวลาบ่ายสองครับก็ยังอากาศสดชื่นอยู่ครับผม บ้านก็ทำไว้ กว้างขวางเลยครับแข็งแรงทนทานนะครับถ้าท่านใดที่มองหาบ้านพร้อมที่นะครับหนึ่งไร่ราคาขายเหมายกแปลงนะครับ ล้านสองแสนหมื่นบาทนะครับตอนนี้พร้อมโอนให้นะครับก็สนใจก็ติดต่อกันมานะครับกับผมเอกสรวิศที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สาม เก้า ศูนย์ เก้า หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ แอท เอฟ ซี ตามที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สาม เก้า ศูนย์ เก้า หกนะครับนะครับหลักหมุดด้านท้ายอีกมุมก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ครับเราก็ยิงยาวไป ตามแนวถนนเลยครับที่ถมหินคุกอยู่ไปสู่เส้นลาดยางนะครับผมแล้วก็จะได้ต้นหูกระจงหนึ่งต้นเลยนะครับตรงนี้ก็ไว้ทำร่ม พักผ่อนได้สบายครับผมร่มจะกว้างมากๆครับ ต้นหูกระจงนี่คือเขาจะแผ่ร่มแล้วก็ไว้ทำที่นั่งได้ครับผม นะครับตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ พวกโต๊ะก็จะไว้นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับสนใจก็ ติดต่อมานะครับตัวนี้ก็เดินทางสะดวกสบายครับห่างจากถนนสามสองศูนย์แปดนะครับตัวนี้ขยายสี่เลนแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับผมห่างจากตลาดชัฎป่าหวายนะครับแล้วก็เทศบาลป่าหวาย ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลครับผมห่างจากตัวอำเภอสวนผึ้งนะครับแล้วก็แหล่งที่ท่องเที่ยวหลากหลายก็อยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลครับห่างจากตัวอำเภอจอมบึงนะครับมหาลัยราชภัฏจอมบึงก็อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลครับ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะครับแล้วก็ถนนเพชรเกษมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลครับผมเส้นนี้ก็เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับเข้าออกทางเส้น สามสองศูนย์แปด ได้ครับแล้วก็อีกเส้นก็เส้น สามศูนย์เจ็ด ครับเส้นราชบุรีผาปกตรงนั้นก็ห่างตรงเส้นราชบุรีผาปกก็อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลครับผมสนใจก็ติดต่อมานะครับผมเอกสรวิศ อ่าก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสองสาม เก้าศูนย์เก้าหก นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ แอท เอฟ ซี ตามที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกสองสาม เก้าศูนย์เก้าหก ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับเอกสรวิศก็มีบริการต่างๆมากมายนะครับมีบริการขุดบ่อถมที่สร้างบ้านนะครับปลูกป่าจัดสวนแล้วก็บริการอื่นๆอีกมากมายครับผมก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆก่อนใครวันนี้ก็ต้องฝากบ้านพร้อมที่แปลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ติดตามชมใหม่ในคลิปหน้าครับมีที่สวยอีกมากมายวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ